เทศบาลตำบลสำโรงเหนือ โดย ดร.ลือกฤต เพชรบดี นายกเทศมนตรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และคณะทำงาน ลงพื้นที่ตรวจการปรับปรุงถนนวางท่อระบายน้ำ ณ ซอยสันติคาม ซอยสุขุมวิท 113 และซอยภานุวงศ์ 4 ในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2565 โดยลงตรวจสอบให้การปรับปรุงเป็นไปตามมาตรฐานที่ได้กำหนดไว้ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขัง และทำให้การจราจรมีความสะดวกสบาย ช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุในการสัญจรไปมา และยังให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขลงพื้นที่ตัดแต่งต้นไม้ ปรับภูมิทัศน์ให้สะอาดน่ามองต่อไป